เรื่องนี้ก็เป็นคลิปการให้กำลังใจแล้วกันท่านผู้ชมนะไม่ได้เป็นข่าวสารนะฮะแต่สำหรับคนที่ป่วยโควิด-19 หรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือกำลังกักตัวอยู่ณขณะนี้ไม่รู้แหละว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ผมขอให้กำลังใจคุณละกันนะครับเรื่องราวดีๆนี้เกิดขึ้นที่คุณผู้หญิงคนหนึ่งท่านผู้ชมเขาขึ้นรถแท็กซี่เนื่องจากว่าเขามีอาการที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วกันกลุ่มเสี่ยงโควิด-19 หรืออาจจะติดแล้วก็ได้นะครับเขาโพสต์ไว้อย่างนี้ขอบคุณนะแท็กซี่คนนี้มากๆเลยนะครับในวันที่แบบสติแตกแตกแบบมากๆรนมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกนะเป็นแท็กซี่คันเดียวที่กล้ารับหนูขึ้นรถเพราะด้วยความที่หนูเสี่ยงติดโควิด-19 เนี่ยแต่น้าก็ยังรับหนูไปส่งโรงพยาบาลเรานั่งหน้าเครียดมากๆนั่งน้ำตาซึมน้าแกบอกแบบนี้แกเป็นทั้งครอบครัวเลยนะเป็นได้ก็หายได้นะหนูน้ายังหายมาแล้วเลยหนูเครียดหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องเครียดนะสุดท้ายมันก็โรคโรคหนึ่งที่กินยาแล้วก็รักษาแล้วก็หายเขาบอกว่าแบบโคตรมีกำลังใจเลยได้ยินแบบนี้หัวใจโคตรฟูเลยแบบทั้งดีใจทั้งอบอุ่นนะคงไม่ได้เห็นข้อความนี้หรอกนะแต่วินาทีนั้นเนี่ยนะครับนั่งร้องไห้อยู่บนแท็กซี่นะคือกำลังใจที่ดีที่สุดท่านฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วท่านรู้สึกว่ามันอบอุ่นในหัวใจไหมมันอิ่มในหัวใจไหมเพราะฉะนั้นกำลังใจสำคัญนะผู้ชมไม่ว่าคุณจะป่วยหรือคุณไม่ป่วยณขณะนี้ทุกคนท้อแท้หมดเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีเรื่องของการป่วยก็ดีผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ส่วนหนึ่งแล้วกันอาจจะไม่ได้มากนะอาจจะไม่ได้สำคัญแต่ผมก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้ขอให้คุณสามารถต่อสู้กับโรคร้ายและกลับมาใช้ชีวิตปกติได้นะครับการดูแลตัวเองสำคัญครับการดูแลคนในครอบครัวก็สำคัญตรงนี้ก็ดูแลซึ่งกันและกันและกันเราอาจจะมีคนรักคนรู้จักเราเราก็ดูแลกันเขาก็ดูแลเรากลับมาสังคมมันจะน่าอยู่ครับถ้าคุณยิ้มให้กันนะส่งกำลังใจให้กันอันนี้สำคัญนะครับขอบคุณครับ